วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
เจาะลึกทุกประเด็นข่าว รู้เรื่องราวทุกประเด็นร้อน ในรายการจับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน พบกับสุภาพคลี่ขจาย และนราพงศ์วัยวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมง และเวลา ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็น ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ รู้ทันเกมการเมือง จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม และ Facebook คิว เอฟ เอ็ม
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Art กับโยยุทธการศิโลบลค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพุธค่ะ ซึ่งเราวางไว้ว่าเป็นวันของความบันเทิงบันเทิงค่ะ และแน่นอนนะคะ โยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ โยมีนะคะป้าเดย์ฟรีแมนและคุณบอย พี อาร์ มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะโยสวัสดีค่ะบอย
สวัสดีครับสวัสดีครับโย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เดย์ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันต่อจากที่เราค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับ fashion ยุค เก้าสิบ ค่ะ เอาเลยค่ะยุค
โอ้โห
เก้าสิบ นี้ใครจำกันบ้างได้บ้างไหมคะว่ามีแบรนด์ไหนหรือแต่งตัวกันยังไงคะ
เริ่มเริ่มจากบอยก่อนเลยบอยเพราะบอยเนี่ยจะต้องรู้เสื้อผ้าผู้ชายในยุคนั้น
เอาจริงๆฮะ
fashion น่ะผู้หญิงอะมันโอเคแต่ fashion ผู้ชายเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆแล้วผู้ชายเริ่มหัดแต่งตัวกันในยุคนั้นส่วนใหญ่
ถูกต้อง
ยุคก่อนนั้นนะผู้ชายไม่ค่อยแต่งตัว
ใช่
ค่ะ
ผู้ชายไม่
ใช่ใช่
ไม่ไม่แต่งตัวนะและรุ่นที่แบบผู้ชายตอนนั้นน่ะยังไม่สำอางมากอย่างมากก็แค่ซอยผมแล้วก็เสื้อผ้าทั่วไปกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คนที่จะเป็นผู้นำ fashion ในยุคนั้นส่วนใหญ่จะเป็นศิลปิน
ค่ะ
อืมใช่
พวกนักแสดงนักดนตรีนักร้องเนี่ยเขาทำงานกลางคืนเราจะขำกันเขาจะขำกันเองเพราะว่าจะเป็นผู้ชายที่พกแป้งพกดินสอเขียนคิ้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็พกลิปมันมีแค่
ค่ะ
นี้
ใช่มีแค่นั้นมีแค่นั้น
ไม่เหมือนผู้ชายสมัยนี้นะที่มีเครื่องสำอางเต็มโต๊ะนะแต่ผู้ชายในสมัยก่อนอ่ะคนที่จะมีเครื่องสำอางอ่ะเฉพาะเฉพาะศิลปินนักดนตรี
อ่า เฉพาะศิลปินใช่
ที่เล่นตามเธคตามผับหรือเล่นขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเขาจะยังไม่มีแบบ
อืม
makeup artist ทำให้เขาจะแบบถ้าถ้าเป็นงานทั่วไปเขาก็จะแต่งแต่งกันเองปัดคิ้วเพิ่มหน่อยอ่าทาลิปมันเพิ่มหน่อยแล้วก็ทาแป้งปัดปัดแป้งเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่มี
เขาเรียกแบบแนวบูติกบูติกอะไรอย่างนี้ป่ะคะประเด
อืมใช่ บู แนวแนวแนวบูติกเนี่ยจริงๆมันมันมาตั้งแต่ยุคแปดศูนย์แล้วนะที่กางเกงสแล็กเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราดูศิลปินเขาแต่ง
อ๋อ ค่ะ
ส่วน
ตัวกันเนี่ยมันมาแต่ยุคแปด
ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าลินินในยุคนั้น
นะ
ค่ะ
แล้วก็ผ้าอะไรนะพี่เดย์ผ้าหางกระรอกนะที่เขาฮิตกันในยุคนั้นน่ะ
ผ้าลินิน ผ้าเหมือนผ้าแพรน่ะและอีกอันหนึ่งเป็นผ้าแพรยับยับง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วมีผ้าเมมเบิร์ดเขาเรียกผ้าเมม
อ่า
ค่ะ
เบิร์ดในยุคนั้นที่ผู้ชายจะใส่กันนะนะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็กางเกงก็จะเป็นผ้าเสิร์ช
ใช่
ผ้ายีนนอกจากยีนแล้วก็จะมีผ้าเสิร์ชผ้าเป๊ปปอย
บ้าไปปล่อยใช่
อืม
อ่าในยุค็นั้น
ใช่ก จะเป็นประมาณนั้นแต่ในยุคนั้นเนี่ย
แต่ก็เก้าศูนย์มันสีแบบว่าสะท้อนแสงช่วยด้วยไม่ใช่เหรอพี่บอยมันดูแบบจาเมกาจาเมกา
ใช่ เก้าเก้าศูนย์เนี่ยยุคช่วงแรกๆเลยนะประมาณประมาณต้นต้นยุคเก้าสิบเนี่ยมันจะเป็นที่มาของ fashion ที่สีสะท้อนแสงอ่ะจำได้ไหมช่วงที่พี่เบิร์ดออกชุดพริกขี้หนูอ่ะช่วงนั้น
โอ้โ
มันมี
อ่ะ
หได้ใช่ไหม
มันมี มันมีก่อนหน้านั้นอีก
อ่าฉันจำได้นะ
ก่อนหน้านั้นอีกบอยคือคือเริ่มต้นที่สยามอะนะคะก็ได้อย่างอย่างที่บอกอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมาอ่า fashion จะตามจะตามพวกศิลปินนักแสดงหรือว่าเราดูจากภาพยนตร์แล้วก็เห็นดาราเขาแต่งตัวกัน fashion จะมาจากพวกนี้ไม่ได้มาจากอ่าพวก
อ่า
fashionista อะไรยังไม่มีตอนนั้นส่วนใหญ่จะจะดูจากศิลปินเพราะฉะนั้นแหล่งที่คนจะดู
อืม
fashion สมัยก่อนก็คือถ้าจะเอา fashion แบบ
สยาม
เออทันสมัยต้องไปสยามเซ็นเตอร์และสยามเซ็นเตอร์เนี่ย
อืม
มันก็จะมีอย่างที่เรารู้นะมีโดมอนถูกไหม โดมอนมีมาตั้งแต่สยามราชดำริแล้วก็ที่เอ่อสำนักงานใหญ่เขาอยู่บางลำพู
อ่าแล้ว
ดูมีโดมอนนะถ้าเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะมีแทมโปโปนึกออกไหมแทมโปโป
ใช่ โดเรมอน มีฟะ อ่าแทมโปโป
แล้วก็
แทมโปโปนี่ไม่น่าจะทัน
<laughs> แล้วก็จะมีโซดา มันจะมีโซดากายโซดาป๊อปอืม
เอาโซดาป๊อปโซดา อ่า
มีชูลาบ
โซดาป๊อปที่ป๊อปมาก
อือหือ
อืม
มีชูลาบนะ คือสมัยก่อนนะแบรนด์นอกยังไม่เข้ามาเมืองไทย
แล้วก็
สยามเนี่ยจะเป็นแหล่ง fashion และถ้าเสื้อผ้าแบบ จี๊ดจี๊ดเปรี้ยวๆจี๊ดจี๊ดหน่อยก็จะเป็นเลเยอ t
อ๋อมันเป็นแบรนด์ไทยนี่เลเย
พูด ไม่
ใช่เป็นแบรนด์
อ่ะ
พูดมาแต่แต่ละชื่อเนี่ย
ไทย เลเยอ t เนี่ยสีสัน
ใช่ไหม
โยธการไม่รู้จัก
สดใส ไม่รู้จักไม่ทันแต่เสื้อผ้าสวยนะ
<laughs> และ
เสื้อผ้าเขาทำแบบ fashion แบบเขาก็เหมือนกับดู
อ๋อค่ะ
ได้แรงบันดาลใจจากญี่ปุ่นจากอะไรแล้วก็มาไฟนาวแต่ไฟนาวส่วนใหญ่จะ
ค่ะ
อืม
เป็นเสื้อผ้าผู้หญิง
นะผู้หญิงใช่แต่คือเสื้อผ้าพวกเนี้ย
อืม
มันจะไม่ไม่ไม่ไปทั่วประเทศไงมันจะอยู่แค่ในส่วน
อืม
ในกลุ่ม
ของสยามในกรุงเทพ
อ่า
และแล้วแต่งกันเฉพาะกลุ่มแต่ว่ามันจะมีแบรนด์อย่างอย่างเมื่อกี้พี่เดย์พูดอะแบรนด์โดมอนอย่างเงี้ยโดมอนเนี่ยมีขายทั่วประเทศ
อืม
ถูกไหมเพราะว่า
ไม่ฟังดีๆนะเรื่องมันเป็นมันเป็นเรื่องตลกอ่ะเอ่อโดมอนเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าไปห้างใหญ่ๆห้าง
อ่า
ค่ะ
ใหญ่ๆบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ที่ใส่กันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าโดมอนสมัยก่อนเสื้อตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมหาศาลอยู่
ใช่ก็จะเปิดช็อป แพงนะ ใช่ใช่
คือกางเกงตัวละพันกว่าบาทในยุคที่ทองบาทละสามพันกว่านึกออกไหมกางเกงตัวหนึ่งเท่ากับทอ่งเกือบห้าสิบสตางค์อย่างเงี้ย
อืมใช
ค่ะ
ในยุคก่อนนะกางเกงแบรนด์พวกเนี้ยเพราะฉะนั้นมันมีแบบนี้ไงคะ
ถูกต้อง มันแพงมาก
ที่บางลำพูอย่างที่เดบอกมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบออฟฟิศสำนักงานใหญ่ของโดมอน คือคือเฮียหมาเขาเขาชื่อเล่นชื่อเฮียหมานะ
อ่าของเฮียหมาใช่
เขาก็จะเป็นเจ้าของโดมอนใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคนจัดจัดโดมอนแมนในยุคแรกๆอ่ะที่จัดประกวดใน
ค่ะ
อืม
แบบ
อือหือ
ก็จะมีเสื้อผ้าเป็นลิขสิทธิ์โดมอนโดมอนก็จะมีแบรนด์ก็คือจะเป็นเริ่มมีแบรนด์เอ่อเป็นโลโก้ตัวตัวหนังสือแบรนด์ที่จะเอ่ออยู่บนเสื้อ D O M O N โดมอนแต่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่
ใช่เขาสร้างแบรนด์ของเขา
เขาเขามีการประกวดด้วยไม่ใช่เหรอคะ
จะมีตัว I เติมเติมหลังตัว N ใช่ค่ะมีการประกวดในแบบโดมอน
ใช่เขามีประกวดโดโดมอนแมน
โดมอนแมนซึ่ง
ยุค
ค่ะ
คุณก๊อตจักรพันธ์ก็เคยประกวด
นั้นดังนะโดมอนแมนอ่ะ ใช
คุณก๊อ่ตจักรพันธ์เคยเป็นรองในแบบโดมอน
แล้วก็ พี่พี่พี่เดย์จำไม่ได้ว่าพี่โอวรุฒด้วยหรือเปล่าโดมอนแมนเนี่ย ใช่ไหม
ไม่แน่ใจพี่โอวรุฒไม่แน่ใจนะพี่โอวรุฒเป็นเทพบุตรสลุงหลวงแต่ไม่รู้ว่าโดมอนแมนหรือเปล่าแต่ในโดมอนแมนเนี่ยมีพี่สามารถพยัคฆ์อรุณ มี
อ่า
พี่อ่า มอริสเค
อ่ามอริสเคใช่ใช่
อ่าที่ที่ตอนนี้ที่เรายังรู้จักอยู่นะที่เป็นที่ร่วมประกวดโดมอนแมนแล้วก็มีมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยค่ะคนที่ได้ตำแหน่งโดมอนแมนเนี่ยก็มาจะได้มาเป็นนายแบบที่มีชื่อเสียงและเข้าวงการบันเทิงกันหลายหลายคน
แล้วก็เป็นนักแสดงพี่
ใช่แล้ว
ใช
สถาพร
ก็เป็นนักแส่ดงไปเลย
พี่
เออ
ค่ะ
สถาพรด้วย
สถาพรนาควิไลใช่
อ่าเป็นยุคแรกๆเลยยุคต้นๆเลย
อืม
อืม
ค่ะเห็นบอกว่าตัวการ์ตูนมีตัวตัวการ์ตูนหนึ่งที่โด่งดังมากนะคะ
อันนี้
ในยุคนั้นใช่ไหม
ไฟโดดีโด
ในยุคนั้นไฟโดดีโดไงไอหัวหยีกอะหัวหยีกอะ
มันเหมือนโฆษณาน้ำอัดลมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะแล้วมันก็เป็น
ใช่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 ใช
อ่า
่
ถ้าจำไม่ผิดเซเว่นอัพป่ะเซเว่นอัพ
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นตัวโฆษณาเป็น
ใช่เซเว่นอัพ ใช่
และเป็นตัวตัวตัวการ์ตูนง่ายๆอ่ะเป็นลายเส้นสวยๆง่ายๆอ่ะ
เออ อือฮะ
ใช่แล้วก็มาอยู่บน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 เสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ทรงผมเก๋ๆอ่ะ อืมแล้วก็จะปริ้น
อ่า
คือ
บนเสื้ออะไรประมาณนี้
ยุคนั้นก็ก็เป็นอะไรที่ป๊อปมากเลยนะทุกคนต้องใส่นะไฟโดดีโดเนี่ยต้องมีต้องมี
เอาไม่ได้
ต้องใส่กับคู่กับรองเท้าสกอร์
เสื้อประมาณนั้น ใช่รองเท้าสกอร์ยุคนั้น
ไม่ได้ไม่ ไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่โยใส่ไม่ได้เพราะว่ามัน contrast กับรูปร่าง เพราะไฟโดมันผอมๆไง
อะไรเหรอ
ไฟ
แต่แต่แต่โยจะแต่งตัวเป็นจาเมกา
คือคือ เออคือถ้าจะพูดถึงยุค เก้าสิบ เนี่ยวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะผอมแล้วก็จะลีน
ค่ะ ค่ะ
ผอมลีนวัยวัยรุ่นยุค
อือฮึ
เก้าสิบ เนี่ยจะไม่มีไม่มีกล้ามเยอะไม่มีไม่มีเหมือนทุกวันนี้
ยุค ยุคนั้นนะยุคนั้นยังไม่ค่อยได้กินพวก
ยุคนั้นเนี่ย
เค เอฟ ซี กับแมคโดนัลด์เยอะเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามา
ค่ะ
ใช่ใช่มันมันเข้ามายุคปลายปลายแล้วปลายปลายเก้าสิบแล้ว
มันเพิ่งเข้ามา อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็
แล้วช่วงนั้นแต่ละท่านแต่งตัวยังไงอะคะ
อะไรนะคะ
จำได้ไหม
แต่ละท่านแต่งตัวยังไงเอาพี่เดย์ก่อ่นพี่เดย์แต่งตัวยังไง
ใช ใช่ ช่วงนั้น
ของเดย์อะ ยึดแบบเสื้อผ้าของร้านโซดาป๊อปแต่ทำเอง
อ่าฮะ
นึกออกไหมเพราะว่าอย่างที่บอกไง
อืม
เออเสื้อผ้าราคาสูงมากเออแพงบาง
มันแพง
ค่ะ
บางบางคอลเลกชันเราไปเดินดูที่สยามปุ๊บเรากลับมาทำเองมันมีคอลเลกชันหนึ่งเดย์จำได้แม่นเลยมันเป็นเหมือนตะข่ายเหมือนแหนึกออกไหม
ค่ะ
อ่า
อือฮึ
ที่ถ่ายแบบอ่ะเป็นตะข่ายสีสี ผ้าอ่าได้ดิบขาวๆ ครีมครีมอ่ะเป็นตะข่ายใส่แล้วก็ใส่เป็นเหมือนกับเสื้อเสื้อกล้ามตาห่านข้างใน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ตะข่ายทับแล้วใส่กางกางเกงไอ้นี่ด้วยนะกางเกงเลอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แต่เขา
ค่ะ
decorate ให้มันออกมาเป็น fashion ไง
อืม
สวยมันมี fashion เซตหนึ่งแล้วก็โพกผ้าตอนนั้นคนที่ถ่ายแบบเยอะมากที่สุดก็พี่ดี้ชนานาในยุคนั้น
อืม
อ๋
นะนะก็จะ
เออ
อ
ถ่าย
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ มีมีพี่ดี้มีมีสปัน
โอ้สปันพี่เปิ้ลสปัน
วิธีสปัน
อ่า
เสลา
สวย
มี
กุล
มาก
มีพี่ ใครอีกหลายคนแหละที่เป็นเป็นนางแบบเนี่ยนางมีแอนแอน
เออ
แอนทอมสัน
ค่ะ
อ่าอ่าที่เป็นลูกครึ่งใช่ไหมที่เป็นลูกครึ่งหน้าหน้าหน้าฝรั่งฝรั่ง
ที่เป็น อ่าที่เป็นลูกครึ่งในแบบ นางแบบเปรี้ยวๆถ่ายละละนานนี่แบบสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละในยุคนั้นเรา
พี่พี่อันนี้ด้วยนี่พี่
เราก็มา มา apply ทำกันเอง
พี่อะไรอ่ะอ่า
ช่วงนั้นก็จะมีคาร่าคาร่าพลสิทธิ์ที่โยชอบอ่าคุณ
ใช่
มา
และอีก
คาร่านะ
ตินมาติน
สถานที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคือในยุค
สวยมาก
เก้าสิบ
ค่ะ
เนี่ยจะต้องพูดถึงตึกชาญอิสระมันเป็นแหล่งรวม
อ่า
อ๋อมันเป็นมันป๊อปมากอืม
fashion ป๊อปมากแล้ว
ค่ะ
ใช่
ขายดีมากพี่โหน่งปริญญามุกสิกมาศ
ใช่
ค่ะ
อยู่ที่ตึกนี้ขายเสื้อผ้าดีมาก
แต่พูดถึงนะ
พี่โหน่งปริญญายังอยู่ไหมทุกวันนี้
ไม่แน่ใจค่ะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆไม่กล้ายืนยันเลย
เออเพราะว่าหายไปนานเลย
ดวงใจบีดก็อยู่ที่นี่แต่คนที่ยังอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันยังอยู่คือพี่ป๊อปเชลซี
ใช่ใช่ของพี่ตัวก็อยู่ อ๋อพี่ป๊อกยังอยู่
ยังอยู่ที่ตึกชาญอิสระใช่แต่คนอื่นไปหมดละ
ใช่ ใช่เขาปิดกันไปเยอะมาก
ในยุคนั้นในยุคนั้นคือคือเป็นตึกที่ฮิตฮอตมาก ชาญอิสระ
ค่ะ
อืม
เป็น fashion แบบ
ก็เท่าที่เท่าเท่าเท่าที่พูดมาทั้งหมดยังรู้จักอยู่ที่เดียวค่ะสยามค่ะ
สยาม
เพราะเพราะนะ
ชาชาญอิสระทุกวันนี้ก็ยังมีนะ ยังอยู่ใช่ไหมตึกตึกยังอยู่ใช่
อ่ายังมีอยู่ใช่ไหมคะยังมีอยู่
ตึกอยู่ตรง
ใช่
แต่
หัวมุมศิริวงศ์
แต่ว่า แต่แต่ยุคสมัยพอมันเปลี่ยนนะมันก็จะย้ายสถานที่ป๊อปไปอยู่ที่อื่นไง
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็ไปอยู่ที่อื่นเหมือนเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย
เขาก็จะมันก็จะวนๆกันไป
ยุคปลายปลายเก้าศูนย์เราจะมีไอ้ตึกชื่ออะไรนะพี่เดย์ฮอลลีวูดสตรีทอ่ะ ที่อยู่ตรงแถวสะพานหัวช้างอ่ะ
อ๋อ พญาไท อืม
อ่าใช่แล้วก็
ตอนนี้ทุบไปหมดแล้วนี่เห็นไปใหม่ทำใหม่หมดแล้วทุบหายไปหมดแล้วแต่ก่อนมันก็จะเป็นแหล่งบันเทิงแหล่งหนึ่งนะที่คนจะไปเที่ยวกลางคืน
ใช่ตรงนั้นตรงนั้นอืม
มีโรงหนังนะ
ค่ะ
มีโรงหนังด้วย
ค่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปพักสักครู่หนึ่งขอให้เวลาไประลึกก่อนค่ะค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนค่ะ
<laughs>
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ทราบแล้วเปลี่ยน เสี่ยงเศรษฐกิจวิเคราะห์สุดๆ ฟังสดๆ ประเด็นฮอตหุ้น เศรษฐกิจ การเงิน การลงทุน บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น ทุกเสาร์อาทิตย์ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นำทีมโดยเซียนข่าวรุ่นเก่า รัฐกรอัสดรธีรยุทธ พิชาภาศักดิ์มังกร พร้อมทีมกูรู ดรธีรณะพงษ์มคพัฒน์หมูบิน นาสิทธิ์ประเสริฐสกุล กระทิงอ้วน สมพงษ์เบญจเทพานันท์ชลชาติ วรวุฒิจงสถิตย์เสี่ยงเศรษฐกิจเราให้ข้อมูล คุณตัดสินใจ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะหลังจากที่ได้เบรกไปนะคะเพื่อที่จะจูนสมองตัวเองนะคะกลับเข้าสู่ยุคเก้าสิบนะคะตอนนี้ตอนนี้นี่รำลึกขึ้นมาได้นิดนึงแล้วนะคะ ก็เราจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอันนี้เราก็พูดกับผู้ชายนะพวกพี่ก็พูดกับผู้ชายเอาผู้หญิงบ้างในช่วงนั้นในยุค
อ่ะบอกมาสิ
อ่า
นั้นเนี่ยเอ่อยุคนั้นนี่ต้องเป็นอย่างนี้พี่มันต้องมีเรื่องของกางเกงขาม้าขาดิ่งค่ะขาดิ่งโซดู
กางเกงขาม้าขากระดิ่ง
ใช
อ่า
่
ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะอ่าไปหาประวัติมาจริงๆแล้วเนี่ยกางเกงขาม้าเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ทศวรรษที่สิบหก
รองเท้าส้นตึก ค่ะ
เฮ้ยทศวรรษที่สิบแปดถ้าจำไม่ผิดแล้วมันเป็นกางเกงเครื่องแบบของเอ่อทหารเรือ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
สังเกตไหมชุดทหารเรือจะเป็นออกแนวขาม้า
อ่าใช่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 ขาบานขา
จะเป็นขาบ
จน
บานๆอ่
านๆ
จนถึงทุก
า
เขาทรง sailor ที่เขาเรียกทรง sailor
วันนี้ ใช่ส่งใช่ซึ่งมันมีมาเขาเริ่มใส่กันแล้วมีมาตั้งแต่กลางยุคหกศูนย์ไกลไหมล่ะไกลมากไกลมากๆนะแล้วก็มาพีคสุดจริงๆเนี่ยตอนยุคดิสโก้
อ่า อ๋อ
ที่มีที่ที่ดาราใส่อะพี่เดย์ที่มี
ค่ะ
จอห์นทราวันต้าเหรอ
จอห์นทราโวต้ามีอะไรอ่าใช่ที่
อืม
ค่ะ
Saturday Night Fever น่ะอันนั้นน่ะคือคือฮิตในยุคนั้นแล้วมันหายไปช่วงหนึ่งใช่ไหม
อืม
ค่ะ
พี่แล้วอยู่ดีๆก็กลับมาฮิตใหม่ในยุค เก้าสิบ ชุกยุคประมาณแบบ
อือหือ
หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยโอ้โห
มันจะมีมันจะมีม้าสองแบบนะคือถ้าม้าจริงๆเนี่ยมันต้องรีบติดขาไปแล้วไปพอพ้นหัวเข่าไปแล้วก็ไปบานออกบีดบาน
แล้วไปบานตรงปลาย
ค่ะ
ใช
ออกนึกออกไห่มกับบานตั้งแต่
ใช่
สะโพกลงมาเลย
ค่ะ
อืม
มันจะมีสอง
โยเนี่ย
อัน
แบบ
โยเนี่ยใส่ขากระดิ่งค่ะ
ถ้าขากระดิ่งเนี่ยมันต้องเอวต่ำด้วยมันถึงจะรับกัน
อื
มันจะสวยมากนะถ้าเอวต่ำแล้วเป็นยีนแล้วก็รีบลงมาจากขาแล้วมาเริ่มบานแบบบานมากๆที่เลยหัวเข่าไปแล้วอ่ะโอ้
ม
อืม
โหมันเป็นอะไรที่แบบในยุคนั้นนี่ใส่เขาเรียกว่ากวาดถนนกันมหาลัยนี่คือแบบสะอาดเลยอะฮะ สะอาดมากมหาลัยสะอาดมากเพราะเรา
เพราะว่าเพราะว่าการการจะ
กวาด
มันจะมีแบบการตัดเย็บแบบว่าเอาผ้า เป็นผ้าชิ้นดิสองชิ้นต่อหน้าต่อหลังใช่ไหมกับแยกแยกขาแยกเป็นแปดชิ้นนึกออกไหม
ค่ะ อ่าใช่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 
อ่ามันจะบานแบบคนละแบบกัน
เดินก็จะแบบว่าเดินก็จะกรุยกรายหน่อยนะคะจริงๆแล้วขาขากางเกงยีนเนี่ยมันไม่ได้ใส่ได้ทุกคนนะคะประเด็นมันต้องดูทรงนะว่าใครเหมาะกับแบบไหน
ใช่จะสะบัดสะบัดมัน ด้วยหุ่นค่ะแต่อย่าลืมว่าคนไทยจริงๆแล้วไม่เหมาะเพราะฉะนั้นมันจะมาคู่กับอะไรคะ
ก็ รองเท้าส้นตึก
รองเท้าส้นตึก
อ
อืมเพืราะว่า
ม
เพราะว่ากางเกงอันเนี้ยอย่างที่บอกไงบอยบอกว่าพอใส่แล้วมันจะกวาดถนนนึกออกมา
จริงๆเนี่ยคนที่ใส่ขาม้า
ค่ะ
เพราะว่าคน่ไทยขาสั้นช่วง
ใช
ค่ะ
อืมมันต้องขายาว
สะโพกลงมา ขาต้องขายาวๆมันถึงจะสวยแต่ตอนเนี้ยพอเราขาไม่ยาวเราก็โกงด้วยการใส่รองเท้า แพลตฟอร์มส้นตึก
ค่ะ
ใช่ที่มันเป็นส้นตึก
เตารีดอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกเนี่ยเพื่อจะเสริมหน้าเสริมหลังแล้วเวลารองเท้ามันมากอมเนี่ยมันทำให้เราดูขายาวขึ้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ทำให้เราดูกุยกายเวลาเดินนะคะประเดชคะขออนุญาตถามถามหน่อย
ใช่ ใช่ มันมัน แล้วเสื้อล่ะเสื้อเสื้อเขาใส่กันยังไงอ่าเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามประเดชตรงตรงตรงเรื่องนี้หน่อยนะคะเอาประเดชคะอยากถามหน่อยเสื้อเสื้อสมัยก่อนต้องเป็นเสื้อเอวลอย
เสื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือน เสื้อเอวลอย เสื้อเอ่อเอวลอยแล้วก็แล้วแต่นะเป็นระบายข้างบนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็น
อืม เออ
มีหลากหลายเป็นแขนอ่ะแขนก็เป็นแขนระบาย รับกับคือขาบานเท่าไหร่แขนก็ระบายรับกับข้างบนเท่านั้น
แค่ใช่มันมันมันจะมีเสื้อขาเออเสื้อแขนบานแล้วก็กางเกงขาบาน
อืม อืม
ใช่ไหมนี่ช่วงหนึ่งที่ผู้หญิงฮิตใส่กันอ่ะทุกวันนี้ก็
ค่ะ
แล้ว
ยังเห็นมีคนใส่อยู่นะ
แล้วต้องมีอ c เซสซอรี่เป็นเป็นเหมือนโซ่เป็นห่วงร้อยข้างเอวนะเป็นเข็มขัดที่ร้อยข้างเอวแล้วมีเหรียญห้อยอ่ะนึกออกไหมนึกภาพออกไหม
อ๋อ อ๋อนึกออกนึกออกใช่ใช่ใช่
อืม
มัน มันมันจะเป็นโซ่ที่แบบห้อยอยู่ตามหูหูเขาเรียกอะไรหูกางเกงเนาะใช่
อืม มันเป็นห่วงห่วงห่วงเป็นห่วงห่วงห่วงมา
ยุคนั้นก็คือแบบแต่งตัวจัด
จดกันเสร็จแล้วก็จะเป็นสร้อยสองเส้นร้อยร้อยเหรียญสองเหรียญอยู่ตรงปลายเพื่อเพื่อ เพื่อมันมีแบบเวลาเดินแล้ว มันมีอะไรที่นำสายตาอยู่ข้างเอวสะโพกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนอ่ะมันจะต้องมี fashion นี้
ค่ะก็เรียกว่าเรื่องของ
ใช่
fashion เนี่ยนะคะจะต้องเอ่อเรียกว่ามีการวนไปเรื่อยๆ fashion ไม่มีการ
จริงๆมันก็คือเอาของเก่าจริงๆเราไปดูในยุคเก่าพอดีเราไม่ทันใช่ไหมในยุคนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตให้
ตายไป ค่ะ
search ดูหรืออะไรดูอะเราก็นึกว่าเออเป็น
ค่ะ
fashion อันนี้ของใหม่จริงๆแล้วมันก็มีมาตั้งแต่โบราณวนไป
ค่ะ
มันวนกลับมา
วนมาเพียงแต่ว่า เอ่อผ้าที่เรานำมาใช้มันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองสมัยก่อนผู้ชายอยากจะใส่ถ้าถ้านั่นนั่นจะใส่กางเกงเขาเรียกผ้ามันน่ะ
ค่ะ อืม
มีผ้ามองตะกูแล้วก็จะมีผ้าเหมือนผ้าผ้าเสิร์ตมันมันเลยนะเงาเงาเลยแล้วสีนะเขาใช้สีแบบ
อือฮะ
สีเขียวก็เขียวอีแดงก็แดงแบบว่านั่นเหลืองก็เหลืองอ่ะคือสีใช้
ค่ะ
เออใช่
สีสดใสมากในยุคนั้นอ่ะ
ใช่ใช่มันมันเหมือนมันคล้ายๆผ้าต่วนไหมพี่
มันไม่ต่วน
เนาะ
มันเป็นแบบ
เหรอ
เราเรียกไม่ถูกว่าผ้าอะไรเป็นผ้าเนื้อหนานะผ้าเนื้อหนาแต่มีความเงาและมันในตัว
อืม อืม
ถ้าหากว่าจะให้แนะนำอะค่ะประเดชและพี่บอยว่าถ้าสมมติว่าอย่างยุคนี้นะคะอยากที่จะกลับมาใส่เสื้อผ้าในยุคปัจจุบันถ้าหากเป็นผู้ชายเนี่ยจะต้องแนะจะแนะนำยังไงบ้างคะ
คือถ้าเป็น
จริงๆใส่ได้หมดเลยนะยุคนี้มันไม่มีคำว่า
อืม
fashion แล้วไงมันมีคำว่า mix
อืมมันใส่ ได้
and match
มัน mix and match คือทุกวันเนี้ยโยพี่ก็ยังใส่อยู่กางเกงขาม้าพี่มี แต่ถ้าจะใส่เนี่ยบางทีอาจใส่กับเสื้อแบบเนี้ยถ้าคุณถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังดูดูอยู่ทางไลฟ์สดเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเสื้อแบบไม่มีแขนเป็นเสื้อเว้าแขนแล้วก็ตัวเล็กๆหน่อยแล้วก็ใส่กับกางเกงขาม้า
ค่ะ อือฮึ
มันก็จะโอเคแล้วเราก็ใส่ใส่รองเท้ารองเท้าผ้าใบบ้างที่มันสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อย่างอย่างไอตัวกางเกงขาม้าเนี่ยถ้าใส่แล้วเราดูขาสั้นเนี่ยมันก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง
ค่ะ
เพิ่มระดับขึ้นมานิดนึงทำให้เราดูดูแบบขายาวพอใส่ขายาวปุ๊บกางเกงขาม้าทุกคนใส่มันจะสวยหมดยกเว้นคนที่ตัว
ค่ะ
ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะขอใช้คำนี้ว่าตัวเตี้ยมากๆตัวหนาก็ใส่ไม่สวยนะอืมตัว
หนาตัวหนา
อือฮึ
หนาใส่ไม่สวยใช่
ค่ะ คราวนี้ว่า
ต้องตัว
คนมี
ประเด
ผอม
สะโพกเขาก็
ล่ะคะ
บาง
ใส่ไม่สวย
ค่ะประเดให้แนะนำประเดสำหรับผู้หญิงที่อยากจะกลับมาใส่ชุดในยุค เก้าสิบ หน่อยค่ะแนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดหุ่นแต่ละหุ่นเนี่ยเราควรจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนดีคะ
จริงๆนะ โยถ้าให้เดนแนะนำนะ เรามีความสุขกับการที่จะหยิบอะไรมาใส่ใส่
อืม
คนที่จะมองหลักคือตัวเรา คนอื่นมองเนี่ยเขามีข้อติอยู่หมดแหละ
ค่ะ
ไม่ว่าจะใครจะใส่อะไรเขามี
ค่ะ
อืม
ข้อติเราไม่ต้องสนใจ เราใส่แล้วเรามองเห็นตัวเราว่าเรา happy ไหมพอ
ค่ะ
ชั่วโมงนี้นะเพราะฉะนั้นคำว่า fashion มันก็เริ่มจะไม่มีผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็หยิบกระโปรงผู้หญิงมาใส่ผู้ชายที่แบบผู้ชายแท้ๆอะก็เอา
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
กระโปรงมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีใครว่าว้ายทำไมใส่กระโปรงไม่มีแล้วไปเดินดู
เดี๋ยวนี้มันมี
ค่ะเขา
สยามสิสารพัด
กางเกง
เขาเรียกกระเปงใช่ไหมกระเปงใช่ไหมเออที่
ใช่มันมีกางเกงออกมา ใช่เป็นกระเปงเนี่ยกำลังจะพูดอยู่ว่ามันเป็นกระเปง
อ่ากระเปงกระเปง
ประมาณประมาณนั้นเลย แล้วก็ใส่กับเสื้อเชิ้ตใส่กับอะไรเงี้ยไปทำงานบ้าง ไปงานต่างๆไปอีเวนต์อะไรเงี้ยพี่เห็นคนใส่นะ
พอพูดถึงงานปุ๊บ
อืม
โยมีสิ่งเดียวสิ่งเดียวที่ต้องคำนึงถึงการคำนึงไม่ต้องกลัวว่าสีจะเข้ากับกับเราไหม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแบบจะเข้ากับเราไหมถ้าเราใส่แล้วเรามีความสุขใส่ไปเลยคำนึงเรื่องเดียวกาลเทศะสถานที่และงานที่เราไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไป
อืม
ใช่ถูกต้อง
ทำงานเราก็ต้องดูความเหมาะสมว่าชุดนี้เหมาะสมในการไปทำงานไหมเราไปสถานศึกษาเราไปสถานราชการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราไปส่วนตัวไปเที่ยวหรือจะไปช้อปปิ้งหรือจะไปอะไรไม่ don't care ถ้าเราไม่ได้แก้ผ้าไปเท่านั้นเอง
อืมขอเสริมนิดนึงขอเสริมนิดนึง
ค่ะ
อ่าคือสนิทกับดีไซเนอร์อยู่หลายท่านแล้วก็มีท่านหนึ่งเนี่ยเคยเราเราเคยทำ พี อาร์ ให้แล้วก็ เหมือนกับว่าอ่าเอาสื่อไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
fashion คือสื่อถามว่า fashion เนี่ยคืออะไรอ่าทางดีไซเนอร์เนี่ยท่านตอบว่า
ค่ะ
fashion เนี่ยก็คือสิ่งอะไรก็ได้ที่เสื้อผ้าที่คุณใส่และเข้ากับคุณที่สุด แล้วคุณใส่แล้วคุณมั่นใจ
อือหือ
เพราะฉะนั้นใส่ไปเลยแต่อย่างที่พี่เดย์พูดก็คือให้ถูกต้องตามกาลเทศะและมารยาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นแหละคือ fashion fashion บางคน ไปมองคนคนนี้แต่งตัวแบบนี้โอ้ยอยากแต่งบ้างแต่เวลาเราไปใส่แล้วคือมันไม่ได้เพราะมันไม่ได้เข้ากับเราไงถูกไหมมันไม่เข้ากับเราเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวตนให้เจอว่า
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เรามีรูปร่างยังไงบุคลิกเรายังไงเราต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหนเราถึงจะดีเพราะฉะนั้นเปลี่ยนหลายๆแบบแล้วลองหน้ากระจกสิ่งที่ทำให้ตัวเองแบบดูดีที่สุดอะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่แต่งตัวเนี้ยก่อนออกจากบ้านไปงานอะถ้าดูแล้วดีดนิ้วโป๊ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคอันนั้นมั่นใจและไปงานได้
ค่ะ
ประมาณนี้คือต้องมั่นใจ
เด เดสังเกตนะ fashion มันมีอีกอันหนึ่งที่ คนที่เขาคิดตั้งแต่คนแรกทำไมเขาเก่งจังเลยอ่ะในความคิดของเดย์
ค่ะ
มีใครคิดเหมือนเดย์บ้างว่า fashion ชุดประจำชาติอ่ะของแต่ละชาติอ่ะ
ใช่ ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ใช่โยชอบมาก
ทำไมอ่ะไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนอ่ะ
คือใส่ได้หมดเลยนะ
เดย์ก็เวลาใส่ชุดของเราเราก็ดูดีของเราเรามีความรู้สึกมั่นใจในของเรานะ
ค่ะ
โยใส่
นะ
คือ
เด็กก็ดูว่าโยใส่สวยอ่ะสวยทุกชุดเลยใครจะใส่อ่ะเห็นไหมชุดของ
เออ
โยโยว่าชุด
เราอ่ะชุด
อืม
อ่าโยว่าชุดไทยเนี่ย
ผ้าประจำชาติชุดไทยอ่ะแล้วใส่สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ประเดชุดไทยเนี่ยเป็นอะไรที่หุ่นแบบไหนใส่ก็สวยดูอย่างโยเดี๋ยวแบบว่าสาวงามร้อยโลอย่างเงี้ยแบบใส่ใส่อะไรเนี่ยมีแต่
อืม
ไม่
คนชมว่าใส่ชุดไทยสวยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วทุกอย่างมันมีมันมีกิมมิคมันมีของมันว่าอ่ะอย่างโยใส่ชุดทางเหนือมันก็จะมีลวดลาย
ค่ะ ใช
เอก่ลักษณ์มีสัญไอ้นู่นไอ้นี่พอใส่ออกมาแล้วมันเห็นชัดเลย
เออ
ว่า fashion แบบ
ค่ะ
ใช่
นี้แล้วก็ใส่ได้ คนผอม
อือฮึ
ใช่
มากๆก็ใส่ได้
ก็ใส่ได
โยก็ใส่ได้
้
ใช่
คนแก่
ค่ะ
เออ
ก็ยังใส่ได้เด็กๆก็น่ารักเออคือทำไมมันเหมาะไปหมดอ่ะเนี่ยแหละเดี๋ยวถึงได้
อืม
ค่ะ
บอกว่า อะไรที่มันเป็น fashion ที่อมตะที่แท้จริงเนี่ย
ค่ะ
เราก็อันนั้นยึดเอาไว้อันหนึ่งและไอ้ความสนุกสนานของการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรจะดัดแปลงบางทีเราเอาเสื้อ
ค่ะ
ไทยมาใส่กับกางเกงยีนแล้วเอา
ค่ะ
โอ้ยเก๋นะ
ผ้าถุงไปใส่กับกับเสื้อแบบว่าเสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยเอ้า
ค่ะ
โอ้เก๋นะแบบนั้นนะเก๋เก๋
บางทีมัน มันมันฝรั่งเห็นแล้วกรี๊ดนะ
ค่ะ
ใช่ มันเป็นอะไรที่แบบแหวกแนว
เรียกว่ามันดูเท่มาก
มันเท่ มันแหวก มันแหวกแนว มันมันเหมือนกับทำให้ทำให้การผสมผสานมันดู modern ขึ้นอ่ะ มันดูทันสมัยมาก
อืม แล้ววิธีใส่อ่ะผ้าถุงอ่ะเราก็ไม่เบื่อนะบางทีเอามาผูกข้างซ้ายบางทีเอาไปป้ายทางข้างขวาบางทีเอามา มัดเป็นปมมาข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยผ้าที่
ๆอืม
แล้วการการนุ่งแบบไทยคือจับจีบหน้านางแบบคือคือมันไอ้ที่ไม่ได้สำเร็จนู่นมันมีเทคนิคมันมีศิลปะในการที่เราจะแต่งตัวให้มันสวยได้เยอะเลย
อุ้ย นี่ โยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยนะเดี๋ยวเราพยายามหาเรื่องราวของผ้าถุงมาแล้วก็แบบสอนวิธีต่างๆนี้ให้ป้าเดเอสอน
ใช่
ใช่
แบบดูเท่
มัน
ใช่
เออ
มีวิธี
ใช่
แล้วก็
ใส่กัน
ใช่
อ่
หลาก
ถูกมันมี
า
หลาย
วิธีใส่แบบผ้าถุงนี่มันมีวิธีใส่หลายอย่างมากนะ
ใช่
มัน
ใส่แล้วทัน
ใช่
มีวิธีจีบมีอะไรของเขาอะ
สมัยเยอะแยะเลยใส่แล้วทันสมัย
เดี๋ยวเดี๋ยวโยจะไปหาหามาอวดผ้าถุงเพราะว่าผ้าถุงโยโยสะสมผ้าถุงอยู่ตอนนี้
ใช่
แล้วก็มากกว่านั้น
โยควรจะเอามาอวด
อ่าเดี๋ยวเอามาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะขอขอบคุณป้าเดย์แล้วก็พี่บอยมากนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยนะ
ได้เดี๋ยวมาคุยกัน
ต้องมาติดตามดูเพราะว่าเรามีหลายเรื่องที่อยากจะคุยอยากจะเมาส์มากๆเลยนะคะในวันของบันเทิงบันเทิงค่ะขอบคุณที่ทั้งสองนะคะแล้วก็คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้นะคะในวันของข่าวเด็ดประเด็นร้อนของวงการศิลปะนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะโยกับโต้นะคะโยกับอาจารย์โต้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของข่าวเด็ดประเด็นร้อนของวงการศิลปะต้องลุ้นและติดตามกันดูนะคะก็แต่ยังไงนะคะก็ติดตามรายการของเรานะคะรายการ Variety Art ทุกๆวันจันทร์นะคะถึงวันศุกร์นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะและทุกๆวันพุธก็เจอเนี่ยแหละค่ะสามคนอลเวงเนี่ยค่ะอยู่กันตรงนี้
แฮ่
กับเรื่องราวอัปเดตเราเราไม่ได้แก่เราแค่ ย้อนอดีตเฉยๆนะคะถ้ายังไงแล้วนะคะค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้าจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเพลงหน่อย
ว่าไงคะโย อ่าได้ได้ได้
อ่าคราวหน้านะคราวหน้าคราวหน้าเราจะพูดถึงเพลง
นะอ่าแล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเราจะมาดูเรื่องราวของเพลงนะคะของนักร้องนะคะดูว่าจะเป็นใครดีกว่าเนาะแต่ว่าต้องเป็นในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้นะคะโยและทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้คว มรู้กู้ความสุข
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้ง